สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มาจ้า มื้อนี้ เฮาได้ หอยตัวใหญ่ๆอีกแล้วจ้า มาจ้าพี่น้อง หอยตัวใหญ่ๆ คำแรกๆมา ตัวใหญ่อีหลีเด้จ้าพี่น้อง สดพร้อม
ปังปังปัง ปังปังปัง
มาจ้า
โอ้
พี่น้องเอ้ยมากินน้ำเพชรจ้า
กินบ่เนี่ย
มื้อนั้นคิดเบิ่งใส่สองตัวเข้าปากบ่ล้มอ่ะ
จีอาม
มันตัวใหญ่หลาย
แฮปปี้ จีอาม น้ำแน่ นี่ของแซ่บ
เปลี่ยนนี่ไหมบ่ เปลี่ยนอันนี้ไหมบ่
เป็นหยัง
เอานี่บ่
มันเป็นหยัง
มันเป็นคิ้วๆ พริกดีกว่า
เปลี่ยนไหมเนี่ย
เนาะ
มันบ่กรอบอ่ะ มันถือร่มไหม
เอาใส่
แปลว่าซื้อมาแล้ว
เอา
สงสัยถุงมัน
มาจ้ะ
แซ่บครับ
มันโตใหญ่อีหลี ลุงเพชรสิลองกินสองโตเด้อ
หวานมาก มันกด
ตกได้พ่ออันกล้องน่ะ บ่แม่นลูก สองตัว
แม่ แม่ แม่
จ๋า
แม่กินนี่ไหม
จูจู
แม่
ป้า ป้า
หอย
หอย หอย
หอย หนูกินยังไม่ได้ โตขึ้นหนูค่อยกินได้
กินนี่ไหมกินได้ไหม
กินติมไหม
ติม
มา ลงมา ลงมา
มานั่งกินกับแม่ก็ได้ โอ้
อุ้ยนั่นแน่พ่อบอกแล้ว กินเสร็จก็อาบ
กินติมค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อเอาถ้วยมาให้
ถ้วยมาให้
ตาตา
ทุจ้าก่อนจ้าจ้าป้าป้านานาก่อน เดี๋ยว
ชอบไหม
เตา เตา
เพิ่นกินข้าวปุ้นไปแล้ว
เพิ่นกินข้าวปุ้นน้ำปลานวล
เฮ็ดจังไดล่ะแม่นี่ เฮ็ดบ่ปาก เอายังแกะออก ตะไคร้นะ โอ้ย สิบ่ซื้อจังซี่กะบ่มีไม้จับพี่น้อง บ่มีไม้จับเพิ่นบ่กิน
เฮ้ยอย่า อย่า เฮ้ย อย่า
บ่แม่นว่าบ่อยากซื้อให้เด้ ซื้อมาลองมึงแล้ว
เนี่ย
เนี่ย
จับได้เหรอ ถ้ามันเย็นก็ใส่หน่อย ให้สวยได้ สุดยอดเลย สมกับอยาก พี่น้องถามว่าตัวใหญ่จังซี่แพงบ่ กะโดนๆกินเที่ยพี่น้อง 10 กระปุก 200 เจ้าไหนไปซื้อมา เอารถไปเติมน้ำมันหวะ แต่ว่าเลยแบบ อุ๊ย เขา ข้อยอยากกินหอยแครง ข้อยขอกินได้บ่
หอยนางรม
หอยนางรม เอากินก็กินนั่นตัวว่านั่น
จิ้มกินเลยค่ะ เพชรไปซื้อแปดกระปุกเด้อพี่น้อง ตาหน่อยไปซื้อได้ 10
มันเหี่ย
พ่อ
จ๋า พอหยิบเกินไหมแม่ พอหยิบไปเก้ากระปุกไหม
เออ
เขาเจ้าเลยป่ะ อ้ายคือบ่เอาอีกกระปุกหนึ่ง 220 ว่าซั่น เอาก็เอามันตัวบ่ ร้านอาหาร ขายอาหารทะเล อุ้ย น้ำจิ้มแพรวาไหม เจ้าถิ่มด้วยนี่ ข้อยไว้กินกับข้าว <coughs> กินกับข้าวเจ้าแซ่บเด้อ
หอยสดอีหลี
หวาน
คำใหญ่ๆเลยพี่น้องจ้า กินได้ลูก เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้
อื้อหือ ผักกรอบๆ ยัง อื้อหือ สุดยอด สมอยากอยู่ อืม
เอาน้ำ
หึ อิหยัง
พี่ไปเอาน้ำ
เปรี้ยวน้ำบ่ ซิมน้ำนี่ก็ พริกเผาพริกเผา อื้อหือ เข้ากัน จ้วงจ้วง
แซ่บบ่ลูก
เปรี้ยวเหรอ
แม่เฮ็ดให้
อ่า
โอ้ยพริกลงพอ จ้ากินเลยค่ะ
มาตัวยกัน มาตัวยพ่อ เหนียว ตรงไว้ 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 มาเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน หอยนางรมถาดใหญ่ๆ อิสาพี่น้องที่อยู่ เอา มัม ไปก่อนหมดแอล สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
นี่เนี่ยบ๊ายบายก่อน